ผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าวะ ที่ไอ้หมามันพูดถึงอยู่บ่อยๆ
นี่ตัวใหญ่
ใหญ่มากเลย อาบน้ำเสร็จก็ต้องปะแป
ไอ้เอาไปไป้ไปแล้วแล้วเอาไป
ง ไปแล้วจะได้หล่อๆนะครับ
อุ้ยเจ๋งครับระวังฟองเข้าตานะครับเดี๋ยวแสบตา
มันไม่เป็นลายเพราะว่าเป็นแบบไม่ระคายเคืองใช่ไหมครับเจ๋ง
ใช่
อ๋อเอาเหรอคะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
อ้าวโทรศัพท์มาปะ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 
ไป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 
นี่
อุ้ย แป้งแป้งค่ะค่ะ
คนนั้น ไม่ใช่แป้งเหรอวะ คนนี้เหรอชื่อแป้ง <coughs> หนูนี่แป้งเหรอจ๊ะ
อ๋อ ค่ะแป้งค่ะ
โอ้ยไอหมาผู้หญิงมึงนะ หน้าตาไม่น่ารีบเกิดเลย
พูดอะไรนะคะคุณลุง
ลุงบอกพูดพูดว่าหน้าตาหนูอะ เหมือนตูดเด็ก มันหมายความว่า หน้าตาใส่เหมือนตูดเด็ก
ค่ะ
นี่ถ้าใส่กว่านี้หน่อยนะเห็นกะโหลกเลยละ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่ลอสแองเจลิส
ส่วนตัวอยู่พินอยู่ซานฟรานซิสโก
โอ้โห น่ารักจริงๆเลยแหม ลูกคู่ดีมาก เอ๊ะ ใครอะ
เอ้า ก็คุณลุงคนสวนไงคะ
ว้าว บ้านเราไฮโซมีคุณลุงคนสวนด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วเนาะ สวัสดีครับคุณลุง คุณลุงครับสวัสดีครับลุงชื่ออะไรอ่ะ แหม พูดด้วยเล่นตัวนะเป็นใบ้อะลุง
หมา
อุ้ย อ้าวลุงคุยดีๆเงี้ยทำไมต้องว่าด้วยอะลุงนี่ลุงมาคุยกันดีกว่า
ไอ้เจนไอ้เจน ไอ้เจน เอ๋รับโทรศัพท์นายโทรมารอนานแล้วเร็วเร็วเร็ว
โอ้นี่ลุงฝากไว้ก่อนนะรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวกลับมาเคลียร์ ให้มันรู้รู้บ้างว่าถิ่นไทยเป็นถิ่นไทยเฮ้ยรวยดูดีๆด้วยอย่าให้หนีไปไหน
เกือบโดนมันจับได้แล้วไหมล่ะ
เกือบที่ไหนแล้ว กูโดนมันจับได้ไปแล้ว
ฮะ นี่มันจับปากให้แล้วเหรอ
มันจับตรงนี้แล้วมันก็ปล่อยแล้วมันก็ไป
โอ้ยไอ้ลูกหมา
ใช่ไอ้ลูกหมา
อืม
อุ้ย ป้าถ้อยจริงๆพี่จ่อปากมาพูดจริงๆเลยมึงเนี่ย
ขอโทษ
เนี่ยไอ้รวย
อืม
ผู้หญิงอีกคนนึง ที่ไม่ใช่หนูแป้งอะ ใครวะ
อ๋อ ลำดวนเป็นคนใช้บ้านหลังนี้แหละป๋า
ลำดวนโอ้ย ลำดวนนี่สวยน่ารักน่าเอ็นดู เอ็งว่าไหมวะ
ป๋าเนี่ยตาถึงเหมือนกันเนาะ